1 พฤติกรรมความเคยชิน เกิดการตอบสนองต่อสิ่งเร้าในช่วงแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไปจะรู้สึกชินชาจนรู้สึกว่าสิ่งเร้านั้นไม่มีความหมายใดๆ เช่น หมาเห่าเครื่องบินในช่วงแรก แต่เวลาผ่านไปหมาก็เลิกเห่า เพราะเสียงเครื่องบินไม่มีความหมายต่อมัน 2 พฤติกรรมการเรียนรู้แบบมีเงื่อนไข เป็นการเรียนรู้แบบที่มีสิ่งเร้าสองสิ่ง สิ่งเร้าหนึ่งเป็นสิ่งเร้าแท้และอีกสิ่งเร้าหนึ่งเป็นสิ่งเร้าเทียม เช่น สั่นกระดิ่งให้หมารออาหาร ถ้าสั่นกระดิ่งให้หมาได้ยินหมาก็จะเฉยๆ แต่ถ้าเอาอาหารมาล่อหมาจะน้ำลายไหล สั่นกระดิ่งและเอาอาหารมาล่อหมาจะน้ำลายไหล ทำแบบเดิมเรื่อยๆ หมาน้ำลายไหลทุกครั้งที่ได้ยินเสียงกระดิ่ง เสียงกระดิ่งอย่างเดียวไม่มีอาหาร หมาได้ยินก็น้ำลายไหล เพราะรู้ว่าสั่นกระดิ่งแล้ว อาหารจะมาทีหลัง 3 พฤติกรรมการลองผิดลองถูก เป็นพฤติกรรมที่สัตว์ต้องทดลองด้วยตัวเอง และจำเป็นบทเรียน หากพฤติกรรมใดที่ทำแล้วดีต่อใจก็จะทำอีก แต่ถ้าทำแล้วรู้สึกผิดก็จะไม่ทำอีก เช่น เด็กต่อของเล่นกรวย เมื่อต่อไม่ได้เด็กจะเอาออกและต่อใหม่ พอต่อได้ก็จะต่อไปเรื่อยๆ